เราอธิษฐานกันก่อนนะครับเราขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องครับคืนนี้เราก็จะมาดูในพระธรรมสดุดีบทที่ 64 นะครับ ก็เราจะเริ่มบทนี้ในคืนนี้นะครับให้เราอธิษฐานกันก่อนนะครับข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าในทุกๆครั้งที่เราได้เรียนด้วยกัน พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงประทานสติปัญญาแก่เราทั้งหลาย ด้วย พระวจนะเหล่านี้ที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับเรามา เราขอบพระคุณพระเจ้าขอทรงอวยพระพรแก่พี่น้องทุกคนในค่ำคืนนี้ในการที่จะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ 64 ด้วยกัน ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพระพรแก่ทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับ โอเคครับพี่น้องครับพระธรรมสดุดีบทที่ 64 นะครับบทที่ 64 เรามาอ่านด้วยกันก่อนนะครับ มีทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงฟังเสียงข้าพระองค์เมื่อข้าพระองค์ร้องทุกข์ ขอทรงปกป้องชีวิตข้าพระองค์ไว้จากความหวาดกลัวศัตรู ขอทรงซ่อนข้าพระองค์ไว้จากการหารืออย่างลับๆของคนชั่วร้าย จากการปองร้ายของผู้ทำความชั่ว ผู้ลับลิ้นของตนอย่างลับดาบ ผู้เอาคำขมขื่นเล็งอย่างลูกธนู ยิงคนบริสุทธิ์จากที่ซุ่ม ยิงเขาทันทีและไม่เกรงไม่กลัวเกรง เขาทั้งหลายยึดจุดประสงค์ชั่วของตนไว้มั่น พวกเขาพูดถึงการวางกับดักอย่างมิดชิด คิดว่าใครจะเห็นเราได้ เขาทั้งหลายวางแผนชั่วกล่าวว่าเราทำแผนเสร็จสมบูรณ์แล้ว เพราะความคิดภายในและจิตใจของมนุษย์นั้น ลึกล้ำนัก แต่พระเจ้าจะทรงยิงธนูใส่พวกเขา เขาจะบาดเจ็บทันที พวกเขาทำลิ้น เป็นสิ่งสะดุดแก่เขาเอง ทุกคนที่เขาเห็นทุกคนที่เห็นเขาจะสั่นด้วยความกลัว และทุกคนจะกลัวเกรง เขาจะประกาศพระราชกิจของพระเจ้า และตรึกตรองถึงสิ่งซึ่งพระองค์ได้ทรงกระทำแล้ว ให้คนชอบธรรมยินดีในพระยาเวห์ และลี้ภัยในพระองค์ ให้คนใจเที่ยงธรรมสรรเสริญพระองค์เห็นไหมครับ10 ข้อนะครับในพระธรรมตอนนี้ ก่อนอื่นเราก็จะมา พูดถึงเบื้องหลังนะครับสรุปบทนี้ให้พี่น้องได้ฟังก่อนนะครับแล้วผมจะค่อยอธิบายในแต่ละข้อแต่ละตอนไปนะครับ ในพระธรรมสดุดีบทนี้นะครับ ก็มีการให้ชื่อหัวข้อว่าคำอธิษฐานขอทรงปกป้องจากศัตรู ครับ พี่น้องครับในพระธรรมสดุดีบทนี้เป็นบทประพันธ์ลักษณะคำอ้อนวอนอีกบทหนึ่งนะครับเมื่อครั้งที่แล้ว ก็เป็นลักษณะของคำประพันธ์ลักษณะเป็นคำอ้อนวอนนะของดาวิดต่อพระเจ้า นะครับในบทนี้ก็เป็นลักษณะคำอ้อนวอนนะครับของผู้ที่รับความทุกข์จากคนชั่วที่คอยรังแกอันนี้เราก็น่าจะมีประสบการณ์บ้างนะครับถ้าเราเองนะครับทำงานใน ที่ทำงานหรือในที่ต่างๆบางทีอาจจะมีคนที่คิดไม่ดีกับเราอิจฉาเรา นะครับแล้วก็ทำความชั่วพยายามที่จะทำสิ่งต่างๆที่ จะรังแกเรานะครับ ที่จะ ทำให้เกิด ทำร้ายเราในลักษณะต่างๆนะครับบางทีเราอาจจะมีประสบการณ์แบบนั้นนะเราก็จะมาเรียนสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าจากคำสอนในบทนี้ด้วยกัน นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะของคำ ประพันธ์ในบทนี้ก็เป็นคำอ้อนวอนของผู้ที่รับความทุกข์จากคนชั่วที่คอยรังแกนะครับ พี่น้องครับผู้ประพันธ์เนี่ยมีความมั่นใจว่า ซึ่งเราพูดถึงท่านดาวิดนั่นแหละครับเป็นผู้ที่ประพันธ์บทนี้ ท่านมั่นใจว่าพระเจ้าจะทรงทำให้คนชั่วเหล่านั้น ต้องรับผลของแผนงานที่ตนเองวางไว้ทำร้าย คนชอบธรรม นะครับเขาจะต้องรับผล พี่น้องครับในพระวจนะของพระเจ้าสดุดีบท7ข้อที่15ถึง16เนี่ย พูดไว้อย่างชัดเจนนะครับสำหรับคนที่วางแผน คิดแผนร้ายต่อคนอื่นนั้นเนี่ยนะครับ ในพระวจนะของพระเจ้าสดุดีบทที่7ข้อที่15ถึง16บอกว่า เขาขุดหลุมไว้ และตกลงไปในหลุมพรางที่เขาทำไว้นั้น ความชั่วช้าของเขาจะกลับมาสุมศีรษะเขา และความทารุณของเขา จะลงมาบนหัวของเขาเอง ชัดเจนนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านดาวิดได้กล่าวไว้ พี่น้องครับอย่างที่ผมหนุนใจพี่น้องมาในหลายๆตอนนะครับว่าถ้าใครทำอะไรไม่ดีต่อเราเนี่ย สิ่งที่เราทำก็คือต้องสงบใจและ รอคอยพระเจ้าและมอบไว้กับพระเจ้านะผมพูดถึงเรื่องนี้อยู่เสมอ นะครับแล้วก็ผมได้พูดถึงว่า นะครับ ผลของการที่เราไม่รอคอยพระเจ้าผลของการที่เราพยายาม ที่จะจัดการด้วยกำลังด้วยความคิดของเราเองนั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหานั้นบานปลายและก็ไม่มีความสุขสงบเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พระวจนะของพระเจ้าที่เราเรียนมาหลายๆบทบอกว่าจงสงบใจมอบไว้กับพระเจ้า นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเราบอกว่าเรามอบ ไว้กับพระเจ้านั้นเนี่ย นะครับ มอบการกระทำของคนคนนั้นไว้กับพระเจ้าเนี่ยแต่เราเองต้องระวังจิตใจของเรานะ ระวังจิตใจของเราด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยบางทีเราบอกว่าให้มอบให้กับพระเจ้า นะครับมอบให้กับพระเจ้าแล้วจิตใจของเราความคิดของเราก็คอย ที่จะเฝ้าดูว่าเมื่อไหร่พระเจ้าจะทรงลงโทษเขา อันนี้เป็นท่าทีที่ ไม่ดีแล้วก็ไม่สามารถนำเรามาถึงซึ่งสันติสุขได้นะ เขาเรียกว่าใจของเราก็ไม่สงบ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราบอกว่ามอบให้กับพระเจ้าแล้วเราเองก็นึกสาปแช่งเขาอยู่ในใจ แล้วก็นึกคิดว่าพระเจ้าจะทรงลงโทษเขาและเมื่อไหร่พระเจ้าจะทรงลงโทษเขา เราจะ เฝ้าดูความหายนะเขาอันนี้พี่น้องต้องระวัง หลายคนไม่ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้ นะครับมอบให้กับพระเจ้าก็จริงแต่จิตใจนั้นเต็มไปด้วย ความรู้สึกโกรธและเกลียดและอาฆาตอยู่ในใจเราทำอะไรไม่ได้ก็จริงแต่เราคิดว่าเราจะให้พระเจ้าทำแทนเราแต่เราเองก็มีจิตใจที่อาฆาตนะครับและคาดหวังว่า พระเจ้าจะลงโทษเขาและเฝ้าดูว่าเมื่อไหร่เขาจะได้รับโทษนั้น อันนี้พี่น้องต้องระวังนะครับจิตใจของเราอย่างนี้ก็ไม่ถูกเช่นเดียวกัน จริงๆแล้วท่าทีของเราภายนอกที่มอบให้กับพระเจ้านั้นถูกแล้ว แต่ท่าทีภายในของเราต้องถูกต้องด้วยครับพี่น้องครับ พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยนะครับได้กล่าวว่าเราเองเนี่ยควรที่จะสงบใจมอบให้กับพระเจ้าและถ้าเป็นไปได้นะ อธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าว่าขอพระเจ้าทรงยกโทษเขาอันนี้ต่างหากที่เป็นท่าทีที่ ถูกต้องสมบูรณ์แบบ 100% เนี่ย เห็นไหมครับนี่คือท่าทีที่ถูกต้องสมบูรณ์แบบ 100% แต่แน่นอนพี่น้องจงจำไว้เลยว่า ใครก็ตามนะครับที่ ทำสิ่งใดทำสิ่งชั่วอะไรไปเนี่ยถ้าเขาไม่กลับใจนะเขาไม่กลับใจพี่น้องครับ เขาจะรับผลของการกระทำนั้นๆแท้จริงการที่คนนั้นๆจะรับผลของการกระทำของเขาเนี่ย พี่น้องครับก็ไม่ใช่ว่าเพราะพระเจ้าทรงกระทำให้กับเขานะ จริงๆแล้วนะครับพี่น้องครับไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าทรงกระทำเช่นนั้นกับเขาแต่การที่เขาได้รับผลการกระทำของเขาเนี่ยผมอาจจะบอกได้ว่ามันเป็นกฎแห่งธรรมชาตินะพี่น้องครับที่พระเจ้าทรงประทานไว้แล้ว พระเจ้าไม่จำเป็นต้องยื่นพระหัตถ์ไปทำร้ายเขาหรือไปลงโทษเขาเพราะว่าถ้าเขาทำสิ่งใดไปและถ้าเขาเอง ไม่สารภาพไม่สำนึกผิดในสิ่งที่เขาทำนั้นเขาจะรับผลของการกระทำนั้นๆตามกฎธรรมชาติที่พระเจ้าประทานมาให้แก่เราให้แก่มนุษย์แล้ว เพราะว่าในพระธรรมคาลาเทีย พี่น้องครับบทที่6ข้อที่7ได้กล่าวว่าอย่าหลงเลยท่านจะล้อเล่นกับพระเจ้าไม่ได้ เพราะว่าใครหว่านอะไรลงก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่เฉพาะเราทั้งหลายที่เชื่อพระเจ้านะที่จะได้รับผลถึงการกระทำนั้น ผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่าการหว่านสิ่งใด เขาจะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นมันเป็นกฎธรรมชาติที่พระเจ้าทรงให้กับมนุษย์ทุกคนนะพี่น้องครับ มนุษย์ทุกคนเลยนะครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งเราทั้งหลายที่เชื่อในพระเจ้าคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าก็เช่นเดียวกันแต่คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ยเขาเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่งในกฎธรรมชาติอันนี้เขาเข้าใจเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม นะครับเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมเขาเข้าใจเช่นนั้นซึ่งเขาเองอธิบายไม่ได้ว่าใครเป็นผู้ที่ทำให้เกิดกฎแห่งกรรม เพราะฉะนั้นกฎแห่งกรรมของเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องพูดถึงลอยๆไม่รู้ที่มาไม่รู้ที่ไปแต่เราเนี่ยเราพูดถึงกฎแห่งกรรมอย่างที่เรารู้ที่มาและรู้ที่ไป พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่บัญญัติ กฎเกณฑ์อันนี้ไว้สำหรับมนุษย์ทุกคนใครหว่านอะไรลงไปเขาจะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นแต่สำหรับเรานะพี่น้องครับเราขอบคุณพระเจ้านะ เรามีทางออกคริสเตียนเราเนี่ยเวลาเราทำสิ่งใดเนี่ยไม่ถูกต้องไม่ดีนะครับต่อใครอย่างไรเนี่ย พระเจ้าทรงเรียกร้องให้เราสำนึกและกลับใจและสารภาพบาปนั้นต่อคนที่เราทำผิดเราจะได้รับการยกโทษเราจะไม่ต้องยึด สิ่งซึ่งเป็นผลของการกระทำผิดนั้นๆไว้ในชีวิตของเรา เราต้องขอบคุณพระเจ้าแต่คนเหล่านั้นนะครับคนเหล่านั้น ถ้าถามว่าเขาทำผิดต่อคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าหรือคนไม่เชื่อพระเจ้าถ้าเขาทำผิดต่อคนอื่น ในเรื่องใดก็ตามแต่นะครับพี่น้องครับเขาจะได้รับสิ่งซึ่งเป็นผลของการกระทำนั้น แต่ถ้าถามว่า ถ้าคนคนนั้นไปขอโทษกับคนที่เขาทำนั้นเขาจะได้รับการยกโทษไหม เขาอาจได้รับการยกโทษจากคนนั้น ที่เขาไปทำผิด แต่โทษของเขาที่ทำผิดต่อพระเจ้ายังไม่ได้รับการยกโทษพี่น้องเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเวลามนุษย์คนหนึ่งทำผิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งพี่น้องอย่าลืมนะครับบางทีเราคิดว่าเราทำผิดต่อคนอื่นเท่านั้นเราไม่ได้ทำผิดต่อพระเจ้า แต่การทำผิดต่อมนุษย์นั้นเท่ากับทำผิดต่อพระเจ้าเช่นเดียวกันถ้าเราฆ่ามนุษย์นะครับเป็นบาปที่เราทำผิดต่อพระเจ้านะครับถ้าเราล่วงละเมิดมนุษย์เป็นบาปที่เราทำผิดต่อพระเจ้าเพราะ มนุษย์เป็นของพระเจ้ามนุษย์ทุกคนเป็นของพระเจ้า ดังนั้นเขาจึงอยู่ในกฎของธรรมชาติที่ว่าหว่านสิ่งใดลงไปเขาจะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น ให้พี่น้องเข้าใจตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงข้อพระธรรมเหล่านี้เราไม่ได้พูดถึงว่าสำหรับเฉพาะคริสเตียนเท่านั้นสำหรับคนเฉพาะที่เชื่อพระเจ้าเท่านั้นอย่างที่ผมเคย หนุนใจพี่น้องนะครับว่าการที่ การที่คนไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ย นะครับเขามีจิตใจที่เมตตาต่อหญิงม่ายต่อเด็กกำพร้า และเขาช่วยเหลือหญิงม่ายเด็กกำพร้าคนยากจนอยู่เสมอเนี่ยถามว่าพระเจ้าอวยพระพรเขาไหมเขาได้หว่านสิ่งเหล่านั้นเขาได้เก็บเกี่ยวสิ่งซึ่งเป็นพระพรจากสิ่งที่เขาทำนั่นไหมคำตอบก็คือเขาก็เก็บเกี่ยวพระพรอันนั้นเพราะว่าพระพรนั้นเป็นพระพรที่เป็นกฎธรรมชาติอยู่แล้วบุคคลผู้ใดให้บุคคลผู้นั้นก็ได้รับพระพรแห่งการให้นั้น เขาหว่านสิ่งใดเขาเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าไปคิดว่าโอ้สิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสไว้นั้นก็คือว่าถ้าเขาหว่านสิ่งใดก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นมันเฉพาะคริสเตียนไม่ใช่กับมนุษย์ทุกคนเพราะมันเป็นกฎธรรมชาติ นะพี่น้องเข้าใจตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครหว่านสิ่งใดก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น ในพระธรรมสดุดีบทที่28ข้อ8อีกข้อหนึ่งจะบอกว่าผู้หว่านความชั่วจะเก็บเกี่ยวสิ่งเลวร้าย และไม้เรียวแห่งความเกรี้ยวกราดของเขาจะสิ้นไป ไอ้ข้อนี้ก็ไม่ได้พูดถึงผู้หว่านความชั่วก็คือคนที่เชื่อพระเจ้าเท่านั้นแต่ทุกคนที่หว่านความชั่วจะเก็บเกี่ยวสิ่งร้ายๆเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น สำหรับเรานะ ให้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์พระเยซูคริสต์นะครับที่บอกว่าอย่าทำชั่วตอบแทนความชั่วนะครับจงให้อภัยและอธิษฐานเผื่อคนที่ทำร้ายเรา โอ้พี่น้องครับเราอาจจะมองว่า มันเป็นสิ่งที่ยากนะในการที่เราจะอธิษฐานเผื่อให้พระเจ้าเนี่ยทรงโปรดเมตตาแก่เขาเนี่ยการที่เราไม่ทำชั่วตอบแทนความชั่วต่อเขาก็เพียงพอแล้วผมจะบอกว่ามันเป็นสิ่งซึ่งมันเป็นความสมบูรณ์ที่ไม่ 100% นะครับพี่น้องครับถ้าเราจะทำให้มัน 100% เนี่ยนะครับเราไม่ทำชั่วตอบแทนสิ่งที่เขาทำชั่วแล้วเรายังให้อภัยและอธิษฐานเผื่อคนที่ทำร้ายเรา เพราะใครจะไปรู้ครับพี่น้องครับว่า คำอธิษฐานของเราต่อคนนั้นจะทำให้เขารู้สึกสำนึกผิดกลับใจเสียใหม่และเขาอาจจะมาเชื่อในพระเจ้าก็ได้ถ้าเราอภัยให้กับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเห็นไหมครับ มันอาจจะเป็นไปได้และถ้าเราเป็นคนที่เชื่อพระเจ้าแล้วเมื่อเราอภัยให้อธิษฐานเผื่อเขาพี่น้องครับพระเจ้าก็จะทรงยกโทษให้กับคนเหล่านั้นด้วยและเราทั้งหลายนั้นจะได้เครดิตแห่งความดีที่พระเจ้าทรงสั่งสมไว้ให้เป็นบำเหน็จของพี่น้องในแผ่นดินของพระเจ้านะครับ อย่าลืมนะไม่เพียงแต่ไม่ทำชั่วตอบแทนการชั่วแต่จิตใจของเรานั้นอย่างที่ผมบอกว่าต้องระวังเราต้องให้อภัยด้วยภายในจากจิตใจและอธิษฐานเผื่ออย่างจริงใจต่อคนที่ทำร้ายเหล่านั้น จะต้องขอบคุณพระเจ้านะครับ ถ้าใครที่ทำแบบนี้นะครับพี่น้องครับ ได้เนี่ยถือว่าคนคนนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นยอดมนุษย์เลยนะครับพี่น้องครับเป็นยอดมนุษย์นะครับและเราเป็นยอดมนุษย์ได้เนี่ยเพราะพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา และผมเชื่อว่าพี่น้องสามารถเป็นยอดมนุษย์ได้นะครับพี่น้องครับในการที่จะไม่ทำชั่วกับเขายังให้อภัยยังอธิษฐานเผื่อเขาขอพระเจ้าทรงเมตตาเขาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ พี่น้องครับท่านดาวิดเนี่ยเข้าหาพระเจ้าอย่างกล้าหาญนะ ด้วยการร้องทุกข์ และ ด้วยความรู้สึกกังวลนะครับท่านเข้าหาพระเจ้าอย่างแท้จริง แม้จะมีความชั่วร้ายอยู่รอบตัวท่าน นะครับเราเคยพูดว่ามีคนที่คอยจะทำร้ายท่านอะไรต่างๆในบทที่แล้วนะครับแต่ท่านก็ไม่ได้สูญเสียความเชื่อมั่นในฤทธิอำนาจของพระเจ้านะหรือในพระสัญญาที่ท่านเนี่ยได้ไว้วางใจนะครับ ซึ่งเป็นพระสัญญาที่น่าไว้วางใจได้เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าท่านจะมีปัญหามากแค่ไหนรุมล้อมรุมเร้าท่านมากเท่าไหร่ แต่ท่านดาวิดไม่สูญเสียความเชื่อมั่นในฤทธิอำนาจของพระเจ้า พี่น้องครับขออย่าให้เรา สูญเสียความเชื่อมั่นในฤทธิอำนาจของพระเจ้า เช่นเดียวกันไม่มีอะไรทำอันตรายแก่ท่านได้มันอาจจะมีปัญหามากมายมันอาจจะมีคนที่ไม่ชอบเรามันอาจจะมีคนที่คิดไม่ดีกับเราต่างๆมากมายพี่น้องครับแต่พี่น้องต้องไม่สูญเสียความเชื่อมั่น ในฤทธิอำนาจของพระเจ้าว่าพระองค์ทรงอยู่ฝ่ายท่านจะมีผู้ใดทำอันตรายแก่ท่านได้ นี่คือถ้อยคำแห่งพระวจนะของพระเจ้าที่กล่าวไว้ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายข้าพเจ้า ใครจะทำอันตรายแก่ข้าพเจ้าได้ เพราะฉะนั้นอย่าสูญเสียความเชื่อมั่นในความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้านี้นะพี่น้องครับ พี่น้องครับ ท่านดาวิดเนี่ยรู้ว่า วันหนึ่งคนชอบธรรมจะเปรมปรีในพระเจ้า และลี้ภัยอยู่ในพระองค์ แน่นอนคนที่มอบไว้กับพระเจ้ามอบปัญหามอบทุกสิ่งไว้กับพระเจ้านั้นเนี่ยแน่นอนครับชีวิตของคนเหล่านั้นเนี่ย จะมีชีวิตที่อิ่มเอมและเปรมปรี และ อยู่ในความปลอดภัยในพระเจ้าอยู่เสมอ คนที่เที่ยงธรรมในจิตใจจะอวดอ้างพระองค์ที่ท่านพูดไว้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นพี่น้องครับในขณะที่เรารอคอยการกลับมาของพระเยซู นั้นนะครับ เราจะได้เผชิญกับ ช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่เราจะมีเหตุผลเสมอในการชื่นชมยินดีกับทุกๆวันที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา ไม่มีใครที่จะอาจจะหลีกพ้นกับ นะครับปัญหาที่มีได้แต่ว่า เราเชื่อว่า พระเจ้าจะทรงประทานความชื่นชมยินดีให้กับเราทุกๆวันท่ามกลางอุปสรรคและปัญหา เอเมนไหมครับเราขอบคุณพระเจ้านะ ขอบคุณพระเจ้านะครับทีนี้เรามาดูข้อที่1กับข้อที่2ครับ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงฟังเสียงข้าพระองค์เมื่อข้าพระองค์ร้องทุกข์ ขอทรงปกป้องชีวิตข้าพระองค์ไว้จากความกลัวศัตรู ขอทรงซ่อนข้าพระองค์ไว้จากการหารืออย่างลับๆของคนชั่วร้าย จากการปองร้ายของผู้ที่ทำความชั่ว พี่น้องครับท่านดาวิดได้ทูลขอจากพระเจ้าว่าขอทรงปกป้องชีวิต จากความกลัวความกลัวศัตรูนะครับพี่น้องครับ คำว่าความกลัวเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับและเป็นความจำเป็นที่เราจะต้องดำเนินชีวิตในพระเจ้าเนี่ยโดยปราศจากความกลัว หลายคนอาจจะไม่ตระหนักเรื่องนี้นะเรื่องความกลัวเกิดขึ้นในจิตใจของเราแม้แต่เราเชื่อพระเจ้าแล้วบางทีเราอาจจะมีความกลัวอยู่ในใจนะครับความกลัวเป็นสิ่งที่บั่นทอนพี่น้องครับเบียดเบียนชีวิตของเรา ที่กำลังจะดำเนินในที่เรากำลังดำเนินในทางของพระเจ้านะ พระวจนะเนี่ยได้พูดถึงและหนุนใจเราเรื่องนี้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ พี่น้องครับความกลัวตามหลอกตามหลอนทุกคนนะแม้กระทั่งในห้องนอนของตัวเอง นะซึ่งในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่23บทที่32ข้อที่25นะบอกว่าภายนอกจะมีดาบฆ่าชีวิต ในที่ห้อง ในห้อง ที่ในห้องจะมีความกลัวเห็นไหมครับทำลายทั้งชายหนุ่มและหญิงพรหมจารีทั้งเด็กที่ดูดนมและคนแก่ผมหงอกพี่น้องครับ ถ้าเราออกไปข้างนอกบางทีเราอาจจะเผชิญกับปัญหาต่างๆมากมายท่าน เฉลยธรรมจะบอกว่าภายนอกมีดาบฆ่าชีวิตแต่หลังจากที่พ้นจากดาบฆ่าชีวิตมันมาได้เข้าไปในห้องเรากำลังจะพักผ่อนพี่น้องครับความกลัวมันเข้าไปตามหลอกหลอนแม้กระทั่งภายในห้องนะ ยามที่เราหลับเราก็ยังฝันด้วยความกลัวพี่น้องครับเห็นไหมครับว่านี่คืออิทธิพลของความกลัวนี่คือฤทธิ์ของความกลัว ความกลัวทำลายเข้าไปถึงภายในกระดูกพระคำของพระเจ้าในโยบบทที่4ข้อที่14บอกว่าความกลัวและการตัวสั่นมาเหนือข้าทำให้กระดูกทั้งสิ้นของข้าสั่นสะเทือนโอ้โหนี่ อิทธิฤทธิ์ของความกลัวนะพี่น้องครับ ความกลัวทำให้ชีวิตอยู่อย่างสะทกสะท้านและหวาดผวา สดุดีบทที่55ข้อ5บอกว่าความกลัวและความสะทกสะท้านมาเหนือข้าพระองค์และความหวาดผวาครอบงำข้าพระองค์ เห็นไหม ความกลัวทำให้เราขาดสติ และไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยพี่น้องครับตัวอย่างนะผมยกตัวอย่างพี่น้องได้เห็นอย่างเช่นพวกสาวกเนี่ย ของพระเยซูนะครับจำได้ไหมครับตอนที่เขา เขาเรียกว่า เดินทางอยู่ในทะเลสาบแล้วก็เกิดพายุพี่น้องจำได้ไหมอยู่ในมัทธิวบทที่14ข้อที่24ถึง27ได้บอกว่าขณะนั้นเรืออยู่กลางทะเลแล้ว และถูกคลื่นซัดเพราะทวนลมอยู่ เมื่อเวลาใกล้รุ่งสางพระองค์ทรงดำเนินบนทะเลไปยังพวกสาวกเมื่อพวกสาวก เห็นพระองค์ทรงดำเนินมาบนทะเลเขาทั้งหลายแตกตื่นนี่คืออาการของความกลัวแตกตื่นพูดกันว่าเป็นผีเนี่ยร้องด้วยความกลัว พระเยซูคริสต์ตรัสกับพวกเขาทันทีว่า ทำใจดีๆไว้นี่เราเองอย่ากลัวเลย เห็นไหมครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นความกลัวเนี่ยมันทำให้ขาดสติ สาวกของพระเยซูก็กลัวว่าจะต้องจมน้ำตายอยู่แล้วแล้วเห็นพระเยซูดำเนินมาในท่ามกลางพายุที่กำลังวุ่นวายแตกวุ่นวายอยู่นั้นเขาแตกตื่นและร้องกันเสียงหลงนะครับว่าผีผีนะครับเห็นไหมฮะ นี่เขาเรียกว่าลักษณะของความกลัวทำให้ขาดสติเห็นพระเยซูเป็นผีไปได้ ครับ พี่น้องครับฤทธิ์ของความกลัวเนี่ย สามารถทำให้หมดสติได้ด้วยนะ เราไปดูนะครับในลูกาบทที่21ข้อที่26เนี่ยบอกว่ามนุษย์จะสลบสลายไปเพราะความกลัวเนื่องจากสังหรณ์ถึงการที่จะเกิดขึ้นในโลกเพราะว่าบรรดาสิ่งที่มีฤทธานุภาพในท้องฟ้าจะสะเทือนสถานพี่น้องครับเพราะฉะนั้น ความกลัวเนี่ยมันมีอำนาจมากนะ และทีนี้พระวจนะของพระเจ้า สอนเรา ว่าอย่ากลัวต่อสิ่งใดเรามาดูครับในตัวอย่างอพยพบทที่14ข้อที่13 14บอกว่าโมเสสกล่าวกับประชากรว่าอย่ากลัวเลยจงยืนนิ่งอยู่คอยดูความรอดจากพระยาเวห์ซึ่งทรงทำเพื่อพวกท่านในวันนี้เพราะคนอียิปต์ที่เห็นในวันนี้พวกท่านจะไม่ได้เห็นอีกตลอดไป พระยาเวห์จะทรงรบแทนท่านทั้งหลายพวกท่านจงสงบอยู่เถิด ไอ้เรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนที่พวกอิสราเอลออกจากการเป็นทาสอียิปต์ใช่ไหมครับ ออกจากการเป็นทาสอียิปต์เดินอยู่ในถิ่นทุรกันดารกำลังจะข้ามทะเลแดง เพื่อไปยังฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง เข้าสู่ถิ่นทุรกันดารนะครับ ซึ่งข้างหน้าเป็นทะเล ข้างหลัง เห็นพวกอียิปต์นำเอากองทัพไล่ตามมาเพื่อจะสังหารให้หมด พวกประชากรอิสราเอลเป็นยังไงครับในเวลานั้นแตกตื่นเกิดความกลัวเกิดโกลาหล โมเสสได้บอกว่าอย่ากลัวจงนิ่งอยู่และคอยดูความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า นี่คือสิ่งที่เป็นตัวอย่างที่สอนเราบอกว่าจงนิ่งอยู่และคอยดูความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอย่ากลัวอย่าตื่นตระหนก อย่าโวยวาย เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ตามแต่เราจงสงบนิ่งอยู่ต่อพระเจ้าแล้วเราจะได้เห็นความรอดจากพระยาเวห์เราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่จากพระยาเวห์1 ซามูเอลบทที่12ข้อที่20บอกว่า และซามูเอลพูดกับประชาชนว่าอย่ากลัวเลยแม้พวกท่านได้ทำความชั่วทั้งปวงนี้แต่พวกท่านอย่าหันไปเสียจากการติดตามพระยาเวห์แต่จงปรนนิบัติพระยาเวห์ด้วยสิ้นสุดใจของพวกท่าน พระธรรมตอนนี้เป็นพระธรรมตอนที่พวกอิสราเอล ระลึกขึ้นได้ว่าเขาได้ทำบาปต่อพระเจ้าโดยการขอให้ซามูเอล ได้ตั้งกษัตริย์ให้กับเขาซึ่งพระเจ้าทรงตรัสว่าจงตั้งให้กับเขาเพราะพวกเขา ไม่ได้กบฏต่อท่านแต่กบฏต่อเรา ไม่ได้ไว้วางใจในเราแต่ปรารถนาจะวางใจในมนุษย์พวกอิสราเอลก็รู้สึกว่าทำผิดเรื่องนี้แต่ซามูเอลบอกว่าไม่เป็นไรอย่ากลัวพี่น้องครับหลายๆครั้งเวลาเราทำผิดสิ่งใดด้วยความโง่เขลาของเราเราอาจจะเกิดความกลัวว่าเราจะไม่ได้รับพระพรพระเจ้าจะทรงพระพิโรธอะไรต่างๆเหล่านี้ถ้าเราสำนึกเรากลับใจเสียใหม่แล้วอย่ากลัวเลยพระเจ้าทรงยกโทษให้กับท่านอิสยาห์บทที่35ข้อ4บอกว่าจงกล่าวกับคนที่มีใจหวาดกลัวว่าจงเข้มแข็งเถอะอย่ากลัวเลยดูสิพระเจ้าของท่านทั้งหลายพระองค์เสด็จมาด้วยการแก้แค้นด้วยการตอบแทนของพระเจ้าพระองค์จะเสด็จมาและช่วยท่านให้รอดเอเมนไหมครับสรรเสริญพระเจ้านะ อิสยาห์บทที่41ข้อ10และข้อที่13ก็บอกว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าเราจะเสริมกำลังเจ้าเราจะช่วยเจ้าเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเราเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้าเราฉวยมือขวาของเจ้าไว้คือเราที่พูดกับเจ้าว่าอย่ากลัวเลยเราเองจะช่วยเจ้า เรากำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบไหนอ่านพระวจนะของพระเจ้าแบบนี้ให้มากๆพี่น้องครับ อิสยาห์บทที่43ข้อที่5อย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าเราจะนำลูกหลานของเจ้ามาจากตะวันออกและรวบรวมเจ้ามาจากตะวันตก อิสยาห์บทที่44ข้อ8อย่ากลัวเลยและอย่าหวาดหวั่น เราเล่าให้เจ้าฟังตั้งแต่ดึกดำบรรพ์และแจ้งให้ทราบแล้วไม่ใช่หรือและเจ้าทั้งหลายเป็นสักขีพยานของเรามีพระเจ้าอื่นนอกจากเราหรือ ไม่มีพระศิลาอื่นเราไม่รู้ไม่เคยรู้จักเลย บทเพลงคร่ำครวญบทที่3ข้อ57ผมยกพระคัมภีร์ให้มากนะครับเพื่อหนุนใจพี่น้องเรื่องความกลัวพระองค์ทรงเข้ามาใกล้ในวันที่ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์พระองค์ตรัสว่าอย่ากลัวเลย โยเอลบทที่2ข้อที่21บทที่2ข้อที่21บอกว่าอย่ากลัวเลยโอ้แผ่นดินเอ๋ย จงยินดีและเปรมปรีเถิดเพราะพระยาเวห์ทรงทำการใหญ่โตมากอย่ากลัวเลยพวกสัตว์ป่าเอ๋ยเพราะว่าทุ่งหญ้าในถิ่นทุรกันดารนั้นเขียวสดและต้นไม้ก็เกิดผลของมันต้นมะเดื่อและเถาองุ่นออกผลอย่างบริบูรณ์แม้แต่สัตว์พระเจ้าก็ทรงเลี้ยงดูเขาและสัตว์เหล่านั้นไม่เคยกลัวอดอยาก มัทธิวบทที่10ข้อที่26ถึง31บอกว่าเพราะฉะนั้นอย่ากลัวเขาเพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่ปิดบังไว้ซึ่งจะไม่ถูกเปิดเผย หรือความลับจะไม่ถูกเผยให้รู้ สิ่งที่เรากล่าวแก่พวกท่านในที่มืดจงกล่าวในที่แจ้งสิ่งที่ได้ยินจากการกระซิบตะโกนจากฟ้าหลังคาบ้าน อย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กายแต่ไม่สามารถฆ่าจิตวิญญาณแต่จงกลัวองค์พระผู้ทรงสามารถทำลายทั้งจิตวิญญาณและกายในนรกได้ นกกระจาบสองตัวขายหนึ่งอาซาเรียนไม่ใช่หรือแต่พระบิดาของท่านไม่โปรดนกเหล่านั้นจะไม่ตกลงถึงดินแม้แต่ตัวเดียว ถึงผมของท่านทั้งหลายทรงนับไว้แล้วทุกเส้นเพราะฉะนั้นอย่ากลัวเลยพวกท่านก็ประเสริฐกว่านกกระจาบหลายตัว ยอห์นบทที่14ข้อที่27เรามอบสันติสุขไว้ให้พวกท่านสันติสุขของเราที่ให้กับท่านนั้นเราไม่ได้ให้อย่างที่โลกให้อย่าให้ใจของท่านเป็นทุกข์อย่ากลัวเลย วิวรณ์บทที่1ข้อที่17 18เมื่อข้าพเจ้าเห็นพระองค์ข้าพเจ้าก็ล้มลงแทบพระบาทของพระองค์เหมือนอย่างคนตายและพระองค์วางพระหัตถ์ขวาของพระองค์บนข้าพเจ้าแล้วตรัสว่าอย่ากลัวเลยเราเป็นเบื้องต้นแต่เป็นเบื้องปลายเป็นผู้ที่ดำรงชีวิตอยู่เราได้ตายแล้วแต่นี่แน่เรายังดำรงชีวิตอยู่ตลอดเป็นนิจเราถือกุญแจทั้งหลายแห่งความตายและแห่งแดนคนตาย พี่น้องครับจากพระธรรมตอนนี้เหล่านี้เราจะเห็นว่านี่เป็นเหตุผลที่ดาวิดต้องพึ่งพระเจ้าเต็มร้อย เพราะท่านรู้ว่า ท่านไม่สามารถพึ่งมนุษย์ได้เลย พระวจนะของพระเจ้า ให้กำลังใจแก่เราทั้งหลายพี่น้องครับอย่ากลัวเลย รอบตัวของเราอาจจะเต็มไปด้วยการสมคบคิดที่โผล่ขึ้นมาตรงนี้ทีตรงนั้นทีคนนั้นคนนี้โน่นนี่นั่นมากมาย เมื่อทุกข์ใจท่านจงเข้าหาพระเจ้า จงเข้ามาหาพระเจ้า มอบไว้กับพระเจ้า เข้ามาหาพระเจ้าแบบคนที่หมดปัญญาที่จะทำอะไรเขาเรียกว่าจนตรอกก็ได้ และพระเจ้าของพระเจ้าเหล่านี้จะหนุนใจท่านอย่ากลัวเลย เห็นไหมครับ โอเคครับพี่น้องครับขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องนะในค่ำคืนนี้เราเลยมา2 นาทีก็ขอพระคุณและความรักของพระเจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องนะครับในทุกๆวันเวลานะครับขอพระเจ้าอวยพระพรในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าครับเอเมนครับ